Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
โอเคครับมาเริ่มกันเลย อันดับแรกเปิดไฟก่อนเลย เปิดไฟก่อนเลยนะครับนะเปิดไฟตั้งไว้ก่อนเลยไอ้ตามไอ้น้ำไอ้ตามมันเดือดนะครับนะ ใส่น้ำมัน น้ำมันครับผมใส่น้ำมัน ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณ ใครใส่มาก็ได้ไม่ปลื้อแล้วแต่คนแล้วแต่ใครชอบนะ ให้เลยว่าน้ำมันเดือดก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าอีเดือนหน้าว่าเดือนหน้าครับก็คิดว่าคงจะกลับบ้านนะ คงจะรับไปอยู่บ้านครับรับอยู่พัทลุงลำบากครับพี่เอ้ยตอนนี้พี่น้องเอ้ยลำบากมากตึงก็ต่อกันต่อในการทำคลิปบางทีเลี่ยนก็ไม่ขึ้นนะครับนะบอกตรงๆว่าบางทีเก็บเบียร์ก็ไม่ได้ เบียร์ก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยตึงก็ไม่รู้ว่าพี่อยู่ก็ชอบแบบไหนผันปลือตึงเราบางทีคิดคอนเทนต์ไม่ตกไม่ต้อง ใช้เครื่องมาปัดใช้เครื่องปัดก่อนเลย ปัดในมันน้อมๆนะครับนาปิด คามนี้ เครื่องใส่มากินมากินร้อย ถึงหัวน้ำนะใส่ในติดกรอก ลูกเครือนี้ ก็คือว่าล้างน้ำเกลือแล้วเจสักปัก ล้างน้ำสัก6-7น้ำนะซึ่งสักตัวกันตัวนี้ก็ลูกเครือก็แก่มั่งแก่มั่งไม่อ่อนนะครับนะลูกเครือมักจะแก่หัวซื้อของยายเขายายในวัดเขาขายตุ้ง10 บาท ซึ่งมันก็โต๊ะดีซึ่งก็ยายก็เอ็นในดูครับผม พัดไอ้เกลืองอ้อมๆก่อนนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมกดไลค์ตาปูกันเด้อพี่น้อง <coughs> สักกี้สักได้ก็ว่าไปลาวกดให้กันนะอย่าลืมกดไลค์ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเหมือนว่าตาปูไปเลยก็ บทตนใช่ไหมเราบทตนก็อยากได้อะไรจากตาปูซึ่งเมื่อไงบทตนมาอะไรตาปูก็เหมือนกันตาปูก็อยากได้อะไรจากบทตนอยาก ได้กำลังใจเหมือนกัน ทุกจองต้องการกำลังใจใช่ไหม ทุกคนเลยทุกบ้านร่างกายเรือนทุกการร่างกายต้องการกำลังใจ นี่ป้านนะแกได้ใจธนาคารเรียกไม่ เบียร์ยังไม่ถึง50 บาทตี ยังไม่50 บาทตีพี่น้องเออใช่ไหม ได้กลึงก็50 <laughs> บางคลิปอะบางคลิปต่ำบางคลิปต่ำเสียดิบเสียดีนะพี่น้องเออ ได้เลี่ยนนิดไอ้ได้เบียร์อีกเดียวเด้ได้เบียร์อีกเดียว น้ำมันเด่นน้ำมันกระเด็น ทีนี้กาใส่ไก่เลย ใส่ไก่ลงไปปั๊บ ปิดฟ้าครับปิดฟ้าปิดฟ้า ปิดฟ้าปิดฟ้า พอมันกระเด็นกระดอน ยิงว่านางยิงว่านางยิงเก็บเลี้ยนไอ้เก็บห้าเบียร์ยิงว่า นางเอาลักกิโลลาพี่น้องเออใช่ไหม ถ้าเราคลิปไม่ปังนะบางคลิปก็บางคลิปก็ปังบางคลิปก็ดีบางคลิปก็มีคนดูเยอะแต่ว่า คนดูเยอะแต่ว่าเบียร์ไม่ขายได้ไม่รู้บันทึก ไม่รู้บันทึกว่าไม่ตกใจแบบบันทึกไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่า แบบหรือว่าตกใจ บางคลิปก็ทำเสียดิบเสียดีนะคนแหล่เยอะแต่ว่าไม่เบียร์ไม่ได้ บางคลิปบางคลิปมันคลิปอะไรไหมคลิปที่ตาปูตำร้องเพลงงั้นที่ใส่ของ TikTok กันได้ตั้งหลายบาทนะจริงๆงงมากงงมากเลยงงมากเลยพี่น้องเออจริงๆไอ้ร่ำไปดิ งงจริงๆ ปิดฟ้าบอกตามันร้อนซึ่งมันกระเด็นกระดอนนั้น ซึ่งตาปูไม่ค่อยจอบซกไอ้ไม่ค่อยจอบมันจี้มันเด่นกระเด็นกระดอน เปิดฟ้าไม่หลาว ยิ้มเข้าว่ายิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส <laughs> แลทำแข็งนะเห็นหน้ามั่งไม่เห็นหน้ามั่งขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะ ต่อไปเราก็ใส่ ลูกเขือเลยนะลูกเขือกับตัวพอไก่สุกแล้วนะครับนะใส่ไปเลย ปิดฝา ปิดฝาก่อนสักแป๊บเดี๋ยวจะตึงก็ค่อยปรุงเกลือไอ้ลูกเขือกับตัวสุกสักนิดตึงก็ค่อยปรุงเครื่องนะครับค่อยปรุงเครื่อง ก็แกงใต้นะไกลๆมันก็ไม่ใช่ <laughs> มันไม่เหมือนว่าผัดเผ็ดอะไรเพราะว่า น้ำเตียไม้น้ำเตียไม้ตึงกะ เหมือนว่าเราเก่งคั่วไก่เหมือนกับผัดเป็ดไข่นะผัดเป็ดนะผัดเป็ดกับป้มแต่ก็จริงๆผัดเป็ดบางทีบางคนก็ใส่น้ำตีกันใช่ไหมซึ่งนี่ไม่น้ำตีก็เลยว่าใส่น้ำมันแต้นมันก็ตัดเต้นกันได้ผัดเป็ด แกงแบบตายๆแบบแกงคั่วไก่ๆแกงคั่วบ้านนั้นก็กินได้นะครับว่าตามกินเอง <laughs> ใครไม่กินก็คือตามกินเองนะพี่น้องนะ คนอื่นว่ารัวก็อาจจะไม่กินมาร้อยไม่ร้อยแต่ว่าตาปูว่าร้อยก็คือว่าตาปูกินเองก็คือว่าร้อยนะตามเองว่าคือว่ากินร้อย อยากให้ทุกคนมาจิ้ม ถ้าพัทยาไม่ดีพี่น้องก็คือกลับไปอยู่บ้านก็ได้ใกล้ข้องในห้องแบบอาจจะไม่ก้นกองอาจจะไม่ก้นกองกลับนะครับเพราะว่าข้องเพราะก้นกองกลับก็เป็นเบิ้ลถึงเบียร์ก็มานะช่วงโควิดนะลำบากจริงๆพี่น้องก็ลำบากลำบากลำบากมากเลยครับ <coughs> บางทีขาจะอ้องก็คือว่า ไม่ต้องจ่ายแต่คนกล้องกลับบ้านใช่ไหมก็คือว่าเรามีมัดจำไว้ก็คือให้เขาไปเอาไปเลยเพราะว่าเรายังค้างตาปูยังค้างขาเจ้าห้องก็เลยนะครับหน้าเดือนนึงซึ่งเขาอาจจะคิดแบบนั้นเลยนะ ต่อไปเขาแต่เสื้อผ้ารอบบาน ก็ เพื่อมาเปื่อนๆจะกลับบ้าน เพื่อนๆที่รู้จักกันนะก็กลับบ้านไปหมดกันแล้วนี่ตอนนี้ก็คือไม่มีใครอยู่พัทยาแล้วก็คือว่าเราไปตั้งหลักไว้ที่บ้านนะครับนะ ก็คิดหน้าคิดล่างคิดคิดคิดนอนคิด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  เดี๋ยวมาไล่ตอนตีซุกกันเลยเดี๋ยวมันมาปรุงผงชูรสกันเลยใส่ผงชูรสผงชูรสใส่แป้งหวานใส่แป้งหวานก็คือภาษาไทยว่าใส่แป้งหวาน แต่ไรดีๆก็ใส่ผงชูรสผงชูรส ภาษาไปสั่งรสนัวแต่ภาคใต้เรียกแป้งหวานแป้งหวานใส่แป้งหวานครับผม ถ้าฟังออกไม่รู้ ฟัง ติดอ่าง ฟัง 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 ฟังออกมั่ง ฟังออกบ้าง ไม่ออกบ้าง ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ เพราะว่าคลิปนี้แหลงใต้นี่ แต่จริงก็อยากแหลงใต้ บางทีมันอยู่แหลงกลาง บางทีมันก็ลืมไว้คำนี้แหลงพรือว่าภาษาใต้ จริงๆ นี่ทำ นี่แกงนี้ แกงผัดเผ็ด เผ็ดนี่ เผ็ดแสบบง แสบวาลา เพราะว่าใส่พริกไทยไปหลายเม็ด ไอ้พริกไทย พริกไทย พริกดำมันนะ ไทยดำมัน ทิ่ม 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 เพราะว่าเครื่องแกงมันไม่เผ็ดไง เจ็ด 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 เดี๋ยวค่อยซัก <laughs> เดี๋ยวค่อยซัก ผ้าขี้ริ้ว ภาษาใต้ก็เรียกว่าผ้าขี้ริ้ว ภาษากลางก็เรียกว่าผ้าเช็ดมือใช่ไหม ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดมือนะ แต่ภาษาใต้เรียกว่าผ้าขี้ริ้วครับผม ภาษาใต้ก็เรียกว่าผ้าขี้ริ้วนะ ผ้าขี้ริ้ว อยากถูกรางวัลที่ 1 สักใบพี่น้องเออ จริงๆ บุญก็ทำเนาะ ลำบากจริงๆ ไม่ใช่ว่าอยู่พัทยามาละ ว่าอยู่สุขๆ สบายนะพี่น้อง นี่คือแหลงจากใจจริงเลย อยู่ลำบากจริงๆ ก็ว่าต่อย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ก็ย้ายไปแล้ว นี่มันไม่รู้ย้ายไปอยู่ไหน ถึงเบี้ยก็ไม่ แหลงกันตรงๆ นี่แหละ ไม่ออกไปอ้อมค้อม เพราะว่าเพื่อนๆ ก็หลบไปอยู่บ้านกันหมดแล้ว ตั้งหลักกันหมดแล้วครับ ก็กลับอยู่บ้าน แต่เราอะอยู่พัทยาคือว่าสู้สักตั้งนะ ว่าพันพรือพันพรือก็อยู่ก่อน แต่นี่มันแลท่าทางแล้ว มันไม่ไหวแล้ว เครียด เดี๋ยวจะมาปรุงเครื่องกันเลยนะ ใส่แป้งหวานครับ ใส่มากก็หรอยมาก ใส่น้อยก็หรอยน้อย แล้วแต่คนชอบนะ แต่ตาปูก็ใส่พอดีพอดี ปิดฝา เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาแลตอนที่สุกกันนะครับนะ เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้ว มาแก่ๆ แลแก่ๆ นะ เผ็ด ชิมได้สักนิด อร่อยไหม หรอย คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์ตาปูกันนะ กดไลค์กัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาที่สบายใจแต่กดไลค์กันนะ ขอบคุณครับผม ตากันใหม่คลิปหน้านะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยแหละแก่ๆ